Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Minor Change เป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลเอ
เซลล์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยววันนี้เซลเอและเซลหนึ่งนะครับผมจะพาไปดูเจ้า Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม Hatchback Minor Change นะครับ ตัวนี้ change ทุกอย่างเจ้าตัวนี้มีอะไรดีเดี๋ยวเราตามไปชมกันได้เลยครับผมสำหรับ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Minor Change คันนี้นะครับผม ก็จะมีกันชนหน้ารังผึ้งนะครับ รมดำแบบใหม่นะครับ เหมาะกับการระบายความร้อนได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ชุดแต่งนะครับผมสเกิร์ตหน้าฮะเป็นชุดแต่ง Drive แปดสิบหก นะฮะ ไฟตัดหมอกหรือ Spotlight นะครับผมเราก็แถมให้ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ซี อี นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่มูลค่า สามหมื่น กว่าบาท โชว์รูมเราก็แถมให้
สเกิร์ตด้านหลังสวยงามทรงสปอร์ต มาชมภายในห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง แต่ถ้าอยากจะให้กว้างขวางมากกว่านี้ เราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ยาริสตัวนี้ก็จะมีชุดปะลมยางมาแทนนะคะ จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ มาชมภายในรถกันค่ะ ภายในเจ้า Toyota Yaris ตัวนี้ทำมาหรูหรามากขึ้นนะคะ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายควบคุมวิทยุและเครื่องเสียง ส่วนตัวเสียบ ยู เอส บี ให้มาหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นเบรกมืออยู่นะคะ ไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ใช้งานมาแล้วแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโล ลองลองกับน้องป้ายแดงเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมทำไมครับเปิดมา โอ้โห
มาค่ะ
ว้าว
เปิดโชว์เลยค่ะ
ใสๆนะฮะ คันนี้นะครับ Minor Change ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผม เบนซิน สี่ สูบ สมรรถนะสูง เจ้าตัวนี้นะครับผม กินน้ำมันเนี่ย ถือว่าประหยัดมากนะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร เหมาะสำหรับยุคสมัยนี้ที่น้ำมันค่อนข้างราคาแพง
ใช่ค่ะ เพราะเป็นรถอีโก้คาร์นะคะ
ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นดีๆกันต่อที่ท้ายคลิปเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Yaris Minor Change คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์น้อย ห้าหมื่นสองพัน กิโล ป้ายแดงเนี่ย หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม วันนี้เซลล์หนึ่งจัดโปรโมชั่นดีๆให้เลยขอราคาพิเศษเลยครับ
ราคาพิเศษนะคะ เฉพาะวันนี้
วันนี้เท่านั้นนะ
ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ว้าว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 ว้า
ขอย้ำค่ะ
ว
คุณเอ
ขอย้ำอีกครั้ง
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับเซลล์หนึ่ง
ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสามร้อย บาท
โอ้โห ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ฟรีดาวน์ไหมครับ
ใช่ไหม ฟรีดาวน์สิคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนถูกมากนะครับสำหรับรถใหม่สภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าจะ save เงินไปได้ สองแสน กว่าบาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษมีแค่วันนี้เท่านั้น
ขอโทษค่ะเซลเอไม่สิ ขยับให้ลูกค้าสักหน่อยนึง
ภายในเดือนนี้แล้วกันนะครับผมเริ่มต้นเดือนตุลานี้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Minor Change คันนี้เอาไปเลย สามเก้าห้า
ใช่ค่ะ สนใจอย่าลืมนะคะ เซลล์หนึ่งค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง ค่ะ
แล้วก็เซลเอนะครับ ศูนย์ แปดส สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สอง นะครับผม ยังไงก็ขอฝากโชว์รูม
ค่ะ
พี พี เค ฝากเซลล์ A ฝากเซลล์หนึ่งไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนก็อย่าอย่าโทรหาเซลล์คนอื่นนะ เซลล์เยอะนะฮะ โทรหาเราสองคนนะฮะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ไม่สวย แต่จัดไฟแนนซ์ ดันทุกเคสนะคะ
ดันทุกเคสนะฮะ ดูแลดุจญาติบริการดุจมิตรนะครับผม
ค่ะใช่เลยค่ะ
ยังไงเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณคั่ะ
บ